Đúng ừ. rồi Thôi hẹn bò chào Linh Bông <cười> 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 Rồi chụp <được> chuẩn đi <cười> <Để> <cười> Biết bằng nghe gì đây Ăn sữa thơm Đoạn Bông nè, Ôi. À? <laughs> <laughs> Lại cái đó đô... กินนีจ่จับอยู่ย่าน <laughs> เลยกินมะเงี้ยวแล้วจู้ตอ่อวันนี้ต่ออยู่ในเรลาจู่ต่อเมอื่อจิแรงเราเบิ่งคลิปเดอสจิตต่อจิตอ่อเพื่แหละจ้าสิตจ่ก,ก,ก,กสิตอดขาสาวผู้ไทยหรือบ่าวผู้ไทยก็ขาสาวผู้ไทยกันใช้บ่าวผู้ไทยท่าอยาเ้อจูต่อพี่น้อง nhiêu to ở đây này, nữa đó, haha, đang bừng luôn, chú to càng quên nó ấy, chưaเคย เด้๋ไปได้แล้วบอเก่งได้แล้วพี่น้องได้แล้วเดินทางต่อเด้อเอ่อต็มได้ก็คือเต้นเต็มนะเนีเ่งให้เต็มเต็มครับทางก็ตีดินเต็นบ่อยเหบออิ่มพค่ัน แม,แ,มแ,มแม่น้อยน้อยดีอย่ารงแม่มันเด็กด้วมาดีม่รสิโรนกัแล้วดเดอ้อพี่น้องเด,อด้อโสือบ้านเามาดีด้วถูกถูกถูกมันจะถอโตนนึ่งอุได้ดิเรียบร้อย สองท่าสนโอเคอันนั้นมันจะทอดแล้วบอกำลังเต็มกำลังลเต็อพี่น้องเบิ้งภาษาฝันภาษาฟูฟูสองท่านข่ายยังลุกอยู่ดีเฮ้ย <laughs> มาข่าย <laughs> ก็ไม่มือไม่มือนะ <laughs> มอดเซ่มอดเซ่ตอนนี้มันยังด่ใจจุดต่อกลางเว้น <laughs> ม่เคยจุดนะมฝันยังตัวต่วนอือ <laughs> แต่ได้ฮะไปอยู่แตนต่ออ okay, ีมีแตนมีแตนพร้อมทั้งแตนทั้งต่ออือไม่เลยไม่ตีเลยเนี่ยเลยขึ้นเลยผูแรน้ำทังเลย ได้ทนเป็นได้ทนโตแปนก็บโมย่างนะเอาทั้งโตทั้งแต่นนะต่อคนแถวแสงช่ไหมใส่แสงำแบนเนาะมาหมดเลยมาหมาบลยบัมาบวบมากคืนโตมันจะทอดบปละหมดส่ยยามมันลามพอแล้ว mặc kẹt thoa bunny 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 hàng bunny hàng bunny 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 ở Tôi nhắn cái mi, <laughs> nó được không? nhìn bên này nè. phà di động. đây phà này? phà to. tô nhìn đấy. <laughs> biết pha, biết đồng đâu xuống bơi ngang